มีความเป็นไหลนะจ๊ะ
It was better than yesterday.
Rate this outfit out of 10.
Out of 10?
ก็น่ารักดีมีความแบบ
ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chanees นะคะ วันนี้มินจะมาทำMy mom dressed me for a week to school ก็คือแม่จะแต่งตัวมิน <laughs> ให้ไปโรงเรียนหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์มินก็จะให้แม่เลือกว่ามินจะใส่อะไรไปโรงเรียนดีอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตั้งแต่เด็กอะแม่ก็เป็นคนแต่งตัวให้มินไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าพอโตขึ้นมาหน่อยๆประมาณแบบป.1หรืออะไรเงี้ยมันก็เริ่มอยากจะแบบแต่งตัวเองแม่ก็จะปล่อยนะคะ ตอนนี้มินก็เลยจะให้สิทธิ์แม่แต่งตัวมินอีกครั้งหนึ่งไปดูกันเลย
ใส่ชุดนี้นะ
แล้วเสื้อคะ
ไปหาเสื้อใส่
ไปหาเสื้อก่อน
My God แม่จะให้ใส่ชุดนี้ โอเคค่ะ ไปดูกัน
ก็อันนี้นะคะทุกคนก็คือหน้าลงมาที่ไหนขอดูปกหน่อย
ใช่ไหม
อันนั้นคือปกแล้วก็เป็นมันเป็นเดรสใช่ไหมอะ
ใช่
ลายกระโปรงมึงโคตรเลย
มีพอพับ
เออใช่ไหนขอดูหน่อยดิ มีแบบมีความเป็นไหลนะจ๊ะ
เอ้ยวันนี้ไอใส่ชุดเป็นไงบ้าง
จัสมินคือข้างบนอ่ะมันดูดีนะเว้ยมันดูแบบโอ้โหผู้ดีแบบอดัมแฟมิลี่หรือมันก็แบบญี่ปุ่นเลยอ่ะ
โอ้
แต่ข้างล่างอะมึง
ข้างล่างอะ
มึงมันน่า
ข้างล่างคือแบบอาเจ๊
แต่กูว่าน่ารักดีนะเว้ยมันดูแบบคุณหนูคุณ
ได้เหรอ
คือโซใช่มันดูคุณ
หนูอะ get ปะ
เห็นไหม
หนูหมดเลยแต่แค่อีลายข้างล่างอะมันขัดกับทุกอย่างเลย
Kudos for your mom.
กูเอาคะแนน out of 10
I say
5 5 to 6
7.
หุยทุกวันอะฉันจะมาถามทุกพวกเธอทั้งสองคน
ได้
โอเค ไปกัน
โอเคแค่นี้แหละก็ไม่มีอะไรมาก
โอเคไปดูพรุ่งนี้กัน Oh my god นี่มันกางเกงมันจะใส่กางเกงแม่ได้ไหมเนี่ย Oh my god มันสั้นมากเลยอะ โอเค อันนี้ final look นะคะ ตาดา มีชุดคุณแม่หมดเลยยกเว้น เข็มขัดมินนะคะ โอเค ไปโรงเรียนกัน Okay, so you might have been noticing that I'm dressing weirdly <laughs> these days. It's because I'm doing YouTube videos. Basically, I'll wear whatever my mom puts on me for a week. And this is my second outfit. And this. <laughs> What do you think of it?
It's very vintage. <laughs> You remind me of like farm girl. Like
Farm girl.
you would just go to farms and
Okay.
<laughs> like cow.
Okay, rate this outfit out of 10.
Out of 10?
Uh-huh.
Hmm. Out of 10?
Uh-huh.
A solid 8.
Oh.
Oh, this too? Okay, wait.
It doesn't actually work.
A solid 8 because you're
A solid egg.
scrunchy and your clothes matches and like the overall tone matches.
Okay.
I mean, if you wore a purple pant, that would have been like a 4, but like,
Thank you. Okay.
<laughs> wow.
Thank you. โอเค ก็วันที่2แล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นออกมาประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้กิฟไม่อยู่เราก็เลยให้ฮยุนบีนะคะ ที่เป็นเพื่อนอีกคนนึงให้เขาออกความคิดเห็นว่าชุด outfit วันนี้เป็นยังไงแล้ว โดยส่วนตัวมินรู้สึกว่า outfit นี้ก็น่าจะดีกว่าวันจันทร์แม้รู้สึกว่าแบบมันดูไม่แบบอลัง ไม่อลังดิแบบมันดูไม่เยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง <laughs> แต่ว่าวันจันทร์อะไปสายเพราะว่าเลือกชุดสีฟ้าใช่ป่ะ เสร็จแล้วใส่ไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นสีดำที่เป็นเดรส ไปถึงโรงเรียนก็ 8:30 นะคะ ซึ่งสายแล้ว สายมากเลย <laughs> โอเค ไปกัน ตอนนี้คุณแม่ก็หาชุดให้มินใส่พรุ่งนี้อยู่ ทีน่าอยาก say hi
Bye.
นี่มันชุดอะไร เดี๋ยวมาดูว่ามินจะใส่ออกมาเป็นยังไง นั่นคือจีน่า จีน่า say hi
Bye.
อันนี้คือน้องสาวนะคะ <laughs> Do you want to introduce yourself?
Tomorrow we have swimming.
No, you have swimming. I don't have swimming.
This one is for Jasmine.
Okay, แล้ว <laughs> กับเสื้อตัวเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าจะใส่ออกมาเป็นยังไง Let's see tomorrow. Let's see you tomorrow. See you tomorrow.
Tomorrow.
Say good night.
Good night, everyone.
Good night, everyone. <laughs>
And I'm not tryna be with you now, you now. But I could be a crush, like feel you for a rush, like hoping you text me so I could tell you I've been thinking
Oh, give me a second. Damn, your outfit is
I think it's so cute.
Kimby, what do you think of my outfit?
It was better than yesterday. I like today's one better.
What would you rate it?
Out of 1 to 10?
Mm.
10.
10?
10.
Oh, damn.
I've been waiting, hoping that you'd wanna text like, text like.
อันนี้ชุดวันที่ 4แล้วนะคะ ก็ชุดสีดำ
Action
มองเมื่อกี้สวย
นี่นะคือชุดของจัสมินวันนี้มีความไหล่โชว์แล้วก็กระโปรง
ไหลโชว์
โอเค เราให้ อันนี้คือมันชุดสองอันแยกกันใช่ไหม
ไม่ติดกันเลย
มันติดกันเหรอไม่ดูมันแยกกันเลยวะ
อ๋อ เออเหมือนแยกกัน
โอเค
ชุดน่ารัก
โอเค
ก็น่ารักดีมีความแบบคุณหนูคุณหนูหน่อยๆ
ค่ะ
เออจริงๆมันกึ่งแบบอีกนิดนึงอะไป
ใช่ไหม
cocktail party ได้เลยอะ
เออจริงนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเออจริง
เราให้คะแนนเท่าไหร่
ให้โอ้อันนี้กูให้7 เต็ม 10
กูให้
อุ้ย
กูให้6 ครึ่ง
หกคืออ๋อโอเค
แป๊บนึงแต่กูชอบตรงนี้มาก
เออใช่ไหม
ไหลใช่ปะ
มันเข้ากับจัสมินอะเพราะจัสมินไหลมันน่ารักไง
ใช่ไหมจะไม่เป็นคนที่ไหลน่ารักแบบ
อ๋อ โดยส่วนตัวมินคิดว่ามันทำให้มินรู้สึกแบบเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าไปโรงเรียนอย่างเงี้ยก็ต้องให้กิฟถ่ายให้แล้วคือแบบทุกคนก็มองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบบางทีไปโรงเรียนก็จะมีคนทักอ๋อ so cute หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมินมันเริ่มทำให้มินรู้สึกแบบมั่นใจในตัวเองแล้วก็เริ่มที่จะแบบ กล้าใส่อะไรใหม่ๆบ้างอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ก็คิดยังไงก็บอกมาด้วยแล้วชุดไหนที่ทุกคนชอบที่สุดก็คอมเมนต์บอกข้างล่างเลยนะโอเค subscribe แล้วก็ กดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ